เทพจรกาเป็นนายก
ครับ
อภิสิทธิ์นี่ใช้ไม่ได้ไม่รักษาสัญญาโอ้โหดูมันพูดของมันนี่
ครับ
รักษาสัญญาคือสิ่งที่ตัวขอและให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง
ครับ
อันนี้ต้องให้เครดิตอภิสิทธิ์เขาไม่ให้เองอะดีเพราะเองนี่จะเอาประโยชน์
ครับ
เอาอันนี้ยกเครดิตนี่นะครับอภิสิทธิ์ฟังนะไม่ใช่ว่าบรรณวิทย์ว่าคุณอย่างเดียวนะอันนี้คุณดีชม
ครับ
นะครับแต่ที่คุณด่าผมเป็นกุ้ยข้างถนนออกพรบความมั่นคงไม่ให้เข้าซอยสุขุมวิท33เนี่ยคุณบ้า
เออ
นะครับ
ครับ
เห็นไหมครับว่า วันนี้เนี่ย เติ้งออกมาบอกอย่างนี้
ครับ
แล้วเติ้งนะครับ บ้านเลขที่109 111ผมล่วงล่ามรัฐธรรมนูญมาเองก็เขาบอกแล้วว่าห้ามชี้นำพรรคห้ามทำตนเสมือนหนึ่งเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ห้ามทำตนเสมือนหนึ่งเป็น กรรมการพรรค
กรรมการบริหารพรรคใช่ครับ
แล้วไอ้นี่บอกเลยบอกว่า ถ้าใครอยากเป็นรัฐบาลต้องมารวมกับ พรรคเตี้ยสุพรรณ
ครับ
ถึงจะได้เป็นรัฐบาลถ้าเตี้ยไม่รวมกับใคร ก็ไม่มีทางได้เป็นรัฐบาล
ครับ
เพราะทำไมเพราะพรรคนี้มันเตี้ยดีก็เอาวะมันเตี้ยดีแล้วจำได้ไหมครับ
ครับ
ไอ้ห้อย แต่ก่อนอุ้มไอ้ห้อยเข้ากับเอว
ครับ
อยู่วันดีคือดีโยนไอ้ห้อยทิ้งไอ้ห้อยออกมาก็โดนเตะก้านคอเลยบอกนี้ก็เตะก้านคอเลยแหมด่าไอ้ห้อยนี่อุ้มเข้ากับเตงแล้วไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ย
ครับ ครับ
เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ผิดกฎหมายครับ ชูวิทย์
ครับ
เขาออกมาบอกเลยว่าพวกบ้านเลขที่109 111เนี่ย ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังไม่ได้เลยเขาห้ามไว้ลืมตัวหรือไง
ครับ
ก็บอกว่าที่เขาทำอย่างนี้ได้เพราะกกต.ไม่เป็นสับปะรดขลุยครับ
นั่นน่ะสิครับ
ไม่ได้ทำบ้าอะไรเลยกกต.นี่ไม่ได้ทำบ้าเราร้องกกต.ไม่รู้กี่เรื่อง
ครับ
วันนี้บ้านเมืองเราเนี่ยถึงจุดแล้วนะครับว่าทุกองค์กรเนี่ยมันเป็นง่อยหมดแล้ว ท่านธนบูรณ์ดูแล้วกันว่าวันนี้เตี้ยสุพรรณกล้าพูดอย่างนี้ กกต.ไม่ทำอะไร สมัชชาประชาชนอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
เมื่อเช้าคุยกับท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์สินสุวงศ์บอก hot pepper ไปอีกแล้ว
ครับ
ชัยวัฒน์บรรณวิทย์ไปอีกแล้วในฐานะประธานสมัชชาแล้วก็เลขาสมัชชาก็ต้องรบกวนอาจารย์ธนบูรณ์ร่างหน่อยก็จะไปยื่นกกต.
ครับ
เสร็จแล้วก็จะไปยื่นปปช.ให้โซ้ยกกต.
ครับ
นะครับแล้วส่วนปปช.ไม่ทำก็ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ทำเราก็จะไปร้องศาลไข่ฟงอะไรครับหมดแล้วล่ะครับไม่รู้จะไปไหนแล้วล่ะครับก็แต่ละอันนั้นไม่เป็นสับปะรดคุยแต่ทำจริงนะครับเราจะไปอาทิตย์หน้าก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบเลยไปยื่นนะครับเขาบอกเอ้ยนี่ยื่นนี่พวกชูวิทย์นี่
ครับ ครับ ครับ
บอกขอโทษนะครับพวกถูกต้องตามกฎหมายก็ชูวิทย์เขาพูดถูกอ่ะ
ครับ ครับ
เขาพูดถูกว่าออกมาพูดได้ยังไงมันจริงอ่ะ นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนั้นก็แกก็ไปจับมือกับหมาผมชอบจังเลยคือจับมือกับคนแล้วมันไม่รู้เรื่องมันโกงจับมือกับหมา ท่านเห็นไหมครับ
ครับ
วันนี้นักการเมืองออกมาเป็นอย่างนี้ และบอกว่า ใช้เงินแค่1.5 ล้านกกต.ก็ออกมาบอกค่าป้ายมันก็เกินแล้ว
ครับ
ตกลงวันนี้เนี่ยท่านจะให้ นักการเมืองไทยเนี่ยต้องโกงและไม่จับได้ถ้าจับได้โดน ก็ไม่มีใครใช้1.5 ล้าน
ครับ
ก็รู้ๆก็อยู่วันนี้มาเล่นอะไรกันเนี่ย มาเล่นอะไรกันเนี่ยมาเล่นปาหี่หรือยังไง เริ่มแล้วเห็นไหมครับท่าน
ครับ
ประชาประสบดี แม่โดนเข้าไปหลายนัดไม่เป็นไรเพราะนามสกุลดีประสบดี
ครับประสบดีครับ
ส่วนนี้หัวคะแนนแม่ฟ้าหลวงนี่โดนบุกถึงที่เลย
ครับถึงถิ่นเลยครับ
ถิ่นเสื้อแดง อภิสิทธิ์ไปเชียงราย
ครับ
มีของแถมไปให้ ซัดเข้าไปหลายนัด
ครับ
อันนี้เรียบร้อยครับไปพบเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วไปแล้ว
ครับ
ไปแล้วตายสนิทนะครับอันนี้ตายแน่แต่นายตายแน่ยังอยู่แต่ไอ้นี่ตายแน่นะครับไม่ได้ชื่อตายแน่ชื่อตายแน่อยู่ไอ้นี่ไม่ได้ชื่อตายแน่แต่ตายไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ความรุนแรงจะเกิดขึ้นเรื่อยๆและ เราก็ต้องเสียงบประมาณเอาตำรวจไปคุ้มกัน
ครับ
อันนี้ผมเชียร์ชูวิทย์นะครับเขาออกมาประกาศเลยว่า ไม่ต้องขอตำรวจคุ้มกันดิเขายังไปไม่มีตำรวจเลย
ครับ ครับ
โอ้โห เอ็งเล่นตีปลาหน้าใสอภิสิทธิ์ก็บอกว่าซีเลียวดิอ้วซีเลียวดิอ้วตำรวจตำทหารเต็มไปหมด
เนี่ยครับ ครับ
อารักขารถอ้วก็หุ้มเกราะดีนะเนี่ยถ้าขอรถถังได้อ้วขอรถถังแล้วอ้วนั่งในรถถังอ่ะจะได้ปลอดภัย ใช่ไหมครับ
ครับ
ยิงกันอย่างนี้ทำกันอย่างนี้ พรรคฝ่ายรัฐบาลได้เปรียบนะครับเพราะว่าท่านเป็นรัฐบาล ทหารตำรวจอยู่ในมือท่านก็ดูเห็นฝ่ายค้านมันโดนเอาโดนเอาฝ่ายรัฐบาลไม่โดนเลยไม่ใช่ฟังผมแล้วท่านไปแอบยิงตัวเองไม่เอานะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ไม่เอานะครับ
ครับ
แหมอันนี้ไม่เอานะครับแล้วก็วันนั้นออกมาใส่กันใหญ่ผมไม่รู้จักประชานะครับ
ครับ
รู้จักเกือบหมดเลยแต่ไม่รู้จักประชาประสบดี ก็โอ้เห็นแกร้องไห้
ครับ
เขาบอกว่าแกทำตัวเองหรือเปล่าแม้ในฐานะที่เป็นทหารเก่านะครับ รับประกันเลยครับแกไม่ทำตัวเองว่าเพราะมันซอยด้วย M16 ที่อาจารย์ถามผมเองลูก.22แล้วมัน.223มัน M16 โอ้ย M16 นี่ถ้าอาจารย์บอกว่าเอ๊ะบรรณวิทย์เดี๋ยวผมทดลองยิงตัวเองไงให้คุณดูหน่อยไม่ใช่ M16 อาจารย์ก็บอกตัวใครตัวมันแล้วแล้วยิงเข้ารถเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของวิถีกระสุนครับ
ฉลับได้ครับครับ
เมื่อฉลับได้อันตรายมากอันนี้เนี่ยเขาโดนจริงแต่ใครทำเนี่ยไม่รู้นะครับไม่รู้นะไม่รู้ครับส่วนไอ้ลูกเกลี้ยงที่ขว้างกันเมื่อเร็วๆเนี่ย
ครับ ที่พันธมิตรครับ
พันธมิตรก็โดนก็เป็นลูกแล้วก็เริ่มสัญญาแล้วเป็นลูกเกลี้ยงจีนขว้างออกมา
คือหลายคนมองว่าเป็นฝีมือของกลุ่มอำนาจฝ่ายรัฐบาลเนี่ยท่านคิดว่าข้อมูลนี้เป็นไปได้ไหมครับ
ถ้าให้ผมดูนะครับ
ครับ
ผมก็ดูว่าน่าจะเป็น อย่างที่เขากล่าวหา
ครับ
เพราะว่า ลูกของจีนเนี่ยลูกระเบิดจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันต้องไปซื้อไกลหน่อย
<laughs> นี่ท่านยังไม่อยากกล้าบอกเท่าไหร่
มันต้องไปซื้อไกลหน่อยแล้วก็
ครับ
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ลูกของทหารเนี่ยมันหาง่ายกว่า
ครับ
นะครับแล้วการนี้มันไปใช้ลูกจีนเนี่ยก็มีการ หลายชั้น แต่ก็ไม่ใช่เหตุบางคนบอกว่าใช้ลูกจีนเพราะว่าทหารทำมั้งเพราะใช้ลูกทหารลูกเลยใช้ลูกจีน
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่เหตุผลอันหนึ่งที่ผมบอกว่าคนทำไม่ใช่ธรรมดาอะไรท่านทราบไหม
ครับนั่นน่ะสิครับครับ
อาจารย์ทราบไหมกล้อง closed circuit มันเสียหมด
ที่เนี่ยครับ
กล้อง closed circuit มันเสียหมดนะครับ
ครับ
มันก็เหมือนตอนยิง
คุณสนธิครับ
สนธิเหมือนกัน กล้อง closed circuit เสียหมดเสียหมดยันกระทั่งไอ้รถคนยิงออกข้ามสะพานปิ่นเกล้าไปเลยมันเสียหมดเลยครับ
ครับ
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวจะแก้มันบอกกูเสียแต่เมื่อวานมันรู้แล้วเสียพร้อมกันหมดเลย
ครับ
ท่านเห็นไหมครับว่ากล้อง closed circuit เสียแล้วตรงนั้นเนี่ย มันเป็นที่ชุมนุมอยู่
ครับ
กล้อง closed circuit เสียได้ยังไง
ใช่ครับ
แล้ว
CCTV
CCTV แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบไม่ใช่บ้านเมืองแล้ว
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ก็ไม่ว่าได้ยังไง
ครับ
ไม่เข้าใครออกใครนะครับ
ครับ
เพราะวันนี้เราเป็นกลางเราไม่เข้าใครออกใครเดี๋ยวจะไปโหวตโนเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะโนโหวตไม่ได้เดี๋ยวตัดสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ก็จะไปโหวตโนเหมือนกัน ท่านดูแล้วกันว่าเหตุการณ์มันเกิดเหล่านี้และที่น่าสงสัย
ครับ
เขาบอกอภิสิทธิ์ร้อนรนผิดปกติ
ครับ ไปแสดงตัววันนั้นด้วยตอนเช้าเลยครับ
ไปเลยธรรมดาโหมันซัดกันตุ้มตุ้มตุ้มไม่เคยไปเลยเห็นไหมครับไม่เคยไปเลยมันซัดกันอุตลุด193วันเขาซัดกันจนจบแล้ว
ครับ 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 ครับ
ค่อยๆไปเยี่ยม
ครับ
ไอ้นี่ไปถึงปั๊บไปเยี่ยมคนป่วยไปยืนไปอะไรต่ออะไรเอ๊ะมันออกอาการนะ
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าออกอาการนะครับเป็นนักเลงเขาเรียกว่าอาการออกนะครับเก็บอาการไม่อยู่
แสดงว่านายกอภิสิทธิ์เนี่ยยังอยากได้คะแนนเสียงจากพันธมิตรอยู่ใช่ไหม
ผมมองว่า ไม่ใช่อยากได้คะแนนเสียงจากพันธมิตรอย่างเดียว
ครับ
ท่านไปดูเนี่ย
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไร แล้วทำไมที่อื่นท่านถึงไม่ไปดูผมเห็นทางใต้มาโดนตุ้มตุ้มนี่ปลัดอำเภอ
เนี่ยครับ ไม่ไป
ไปปลัดอำเภอโดนไปแล้วนี่ไปพบแล้ว
ครับ
ปลัดอำเภอไปแล้วเห็นไหมครับโดนก็ไปตุ้มหนึ่งปลัดเดดสมอลเล่เลย
ครับ
งานนี้เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมครับไปพบกวนอูเรียบร้อยเลยไอ้นั่นไปพบเง็กเซียนไอ้นี่ไปพบกวนอูตายด้วยกันทั้งคู่เห็นไหมครับไม่เห็นจะไปไหนเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้นี่
ครับ
ระหว่างหาเสียงอยู่แท้ๆยังมาพบ
ครับ
อันนี้ต้องตอบปัญหาชาวบ้านนะครับคุณอภิสิทธิ์ตอบเองว่าออกอาการอะไรอย่าให้กุ้ยข้างถนนอย่างผมตอบเลยครับเพราะว่าไอ้เราไม่ได้เรียนนอกอย่างเขาอย่างอาจารย์ธนบูรณ์นะครับ
แสดงว่าท่านมีเป็นกุ้ยบรรดาศักดิ์ใส่สูตร
วันนั้นปัจจุบันผมก็ไม่เคยถอดเสื้อนอกเลยนะอาจารย์
ครับ
ไปประท้วงก็ใส่เสื้อนอก
ครับ
ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็ใส่เสื้อนอก
ครับ
อาจารย์สมบูรณ์ก็ใส่เสื้อนอก
บาง
มันบอกกุ้ยข้างถนนเว้ยเอากับมันแต่ไม่เสียใจฮะเพราะคนบอกคือประพันธ์พงศ์
ครับ ครับ ครับ
เขานามสกุลอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เวชชาชีวะ
เวชชาชีวะโอ้
ชีวะ
นี่ ท่านดูนะครับแล้วมันจะแก้ปัญหายังไงชาวบ้านก็ตายเอาตายเอา
ครับ
เราหมดเข้าไป 3,800 ล้านงบเลือกตั้ง
ครับ
ปีที่แล้วหมด 1,900 ล้านเท่าตัวเขตเลือกตั้งน้อยลงกว่าปกติ
ครับ จ่ายเพิ่ม
เงินเพิ่มขึ้นเท่าตัวเพิ่
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างนี้จะตรงที่ท่านเอามาตัวเลขมาก่อนที่ว่าประชุมนัด
มแพง
หฤโหดนั่นหรือเปล่า
ก็อันนั้นแหละครับ
เงินแหละ
ถูกต้องครับนี่แหละครับก็ออกมาเป็นอย่างนี้
200 กว่าวาระ
ครับ
งบวาระพิจารณา
เนี่ยของ
ครับ
12 ชั่วโมงครับ
กรมน
ครับ
ได้ไปเท่าไหร่ที่ท่านเอามาพูดอ่ะ
โอ้โห กี่พันล้านอ่ะได้ไปฟรีๆเลย 7-8 พันล้านก่อนเลือกตั้งอ่ะโอ้โหมันอะไรกันนักหนาใช่ไหมครับแล้วกรมนทำอะไรกันมากตอนนี้
ครับ ครับ แล้วมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องหน่วยชก315เนี่ยครับ
ครับ
ที่ตั้งวันที่ 26 เมษายนโดยใช้เรื่องของปปส.เข้ามาเป็นเหตุว่าจะไปปราบ
ครับ
ยาเสพติดนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้งบพิเศษไปเนี่ยตรงนี้ท่านมองว่า ชุดนี้จะไปทำอะไรครับตั้งวันที่ 26 เมษายนนะครับ
ผมว่าน่าเกลียดนะ
ครับ
คือน่าเกลียดช่วงนี้เนี่ยท่านรักษาการท่านไม่ควรจะทำพวกนี้เลย
ครับ
และวันนี้ข่าวลือมันออกมามากเลย
ครับ
ว่ามหาดไทยก็สั่งแล้ว นะครับตำรวจก็สั่งแล้วทำทุกวิถีทางสกัดดาวรุ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้าม
ครับ
ตำรวจเขามาบ่นกับผมหลายคนเลย
ครับ
ว่าไอ้ยาแบบนี้ก็แย่ดิเพราะว่า แหมมันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับวันนี้สกัดดาวรุ่งกันทุกอย่าง
ครับ
ชาวบ้านเขาตั้งคำถามถามว่า ก็เมื่อเองเป็นรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเองก็จับมือกัน แล้วเองก็ยุบสภาแล้วเองก็บอกว่า เข้ามาใหม่ให้พรรคเดิมให้เองอยากจะเด็กซ์เหมือนเดิมเองเด็กซ์ไปเลย <laughs> แล้วผมถามว่าเราเป็นพี่น้องประชาชนหมดไปทำไม 3,800 ล้าน
ครับ
แล้วก็กลับมาเลือกตั้งก็ไอ้ชุดเดิมกลับมา แล้วเราก็ไม่มีประตูเลือกแล้วไม่ไปแล้วเราไม่เลือกปุรชัยก็ว่าอีกบอกไม่ได้ต้องเลือกให้วันนี้ท่านบังคับใจผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ข่มขืนใจ
โอ้โหอันนี้
ข่มขืนใจประชาชน
ผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยฟ้องมันอีกเอามา
ครับ
<laughs> ก็เอามันได้แหลกไปข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับถ้าดูกระแสเนี่ยท่านมองว่าตอนนี้ดูกระแสการเลือกตั้งระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยดูแนวโน้มแล้ว ด้านกระแสเนี่ยท่านมองว่าใคร ได้เปรียบ
เอาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอาเล่นแบบเล่นการพนันดีกว่าคนไทยเล่น
ครับ ครับ
ถ้าผมเนี่ยนะครับ ผมแทงพรรคเพื่อไทยเลยแล้วแน่ใจขนาดขายบ้านมาแทงเลย
อ่า
ได้เยอะเลยขายบ้านมาแทงอันนี้
ครับ
ขายบ้านมาแทงเลย
ครับ
วันนี้นี่ ถล่มทลายครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเชื่อจากตามกระแสเชื่อจากคนเดินดินเพราะว่าเมืองไทยเนี่ย เราสงสารคนแพ้อยู่แล้ว
ครับ
วันนี้เนี่ยโดนกระทำแหลกเลยแล้วก็ พรรคประชาธิปัตย์โดยนายอภิสิทธิ์ก็เก่งแต่พูด
ครับ
และไม่เคยแยกมิตรศัตรู วันนี้ผลัก มิตรไปเป็นศัตรูคือพันธมิตร
ครับ
ดันเสือกไปเก็บป้ายเขาหมดไอ้พ่อเขตปทุมวัน
ปทุมวันครับ
นางบ้าอะไรนะนี่ผมไม่มีส่วนได้เสียถ้าผมมีส่วนได้เสียนะครับ
ปทุมวันดินแดงครับ
ครับผมบอกท่านได้เสียแล้ว
ครับ
คือผมนอกจากจะไป ฟ้องท่านผิดกฎหมายแล้วผมฟ้องให้ท่านออกนอกพื้นที่ผมฟ้องท่านเอาทรัพย์สินของผมไปเพราะมันเขียนว่า
ครับ
พรรคเพื่อฟ้าดิน
ใช่ครับเขามีตราครับ
ไอ้ เขาบอกไม่มีหมายเลขเราเป็นคนร่างกฎหมายเองเป็นผอ.เขตเองยังไม่รู้กฎหมายเลย
ครับ
เองไปขายเต้าหวยไป มาโต แล้วไปเก็บป้ายเขาไปอ่ะกี่วันค่าเสียโอกาสที่คนเห็น
ครับ ครับ
การรณรงค์คนไปโหวตโน มันไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าคุณไม่มีทางเลือกถูกไหมครับ
มีกฎหมายรองรับว่าให้กาโหวตโนได้ด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้กกต.บางท่านไปบอกว่าการเลือกตั้งไปกาโหวตโนเนี่ยบางทีมันจะไม่มีผลทางกฎหมายไม่มีกฎหมายรองรับ
รัฐธรรมนูญ
ไม่มีได้ไงแล้วเองพิมพ์ไว้ทำไม
นั่นแหละสิ
เองพิมพ์โหวตโนทำไมและพิมพ์โหวตโนไม่ว่าถามว่าแล้วเองพิมพ์บัตรเกินทำไม6ล้านใบ
ครับ
เองพิมพ์53ล้านมีคนลงคะแนนได้47ล้าน
ครับ
แล้วอีก6ล้านคุณเอาไปไหนนี่เห็นยังครับ
ใช่ครับ
เห็นจะๆเลยว่ากกต.เล่นอะไรเนี่ยวันนี้กกต.ก็ งานที่ควรจะทำไม่ทำปล่อยให้พี่น้องประชาชนออกมาซัดกันบ้านเลขที่109 111มาใหญ่เลยโอ้โหอุตลุดหมด
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาจากต่างประเทศไอ้กกต.มันไม่อายแก่ใจบ้างเลยเหรอแม่ผมเห็นอภิชาติแล้วเจอกันสมัยอยู่วปอ.โอ้โหเป็นภาษาไทยรัฐก็บอกเซ็งกุรุตมอ
ครับ
ไม่รู้แปลว่าอะไรมันก็บอกเซ็งสุดๆท่านไม่ทำเลยปล่อยให้พี่น้องประชาชนอย่างผมเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ดีไม่มีท่านธนบูรณ์เงินเดือนก็ไม่มีมานั่งทำกัน
ครับ ครับ
เดินไปเดินมาจะเจอตีนเขาอีกชาวบ้านก็จะกระทืบเอาอีกเพราะว่าบางคนเข้าใจผิด
ครับ ครับ
เห็นไหมครับท่านไปเก็บป้ายเขาอีกอะ
ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้คนเขาจะมองว่าไงครับเป็นผมนะครับ ผมฟ้องยุบพรรคประชาธิปัตย์เลย เพราะอีตาผู้ว่ากทมเนี่ย แกเป็นพรรคประชาธิปัตย์
อืมใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอเขตจะบอกว่าเอ้ยผู้ว่าไม่สั่งสั่งไม่สั่งไม่รู้ละเอง รู้ได้ไงครับ
ครับ ครับ
รู้ได้ไงครับเอาใจนายไอ้พวกว่านายพยักหน้าลูกน้องฆ่าเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เยอะไปนายติดคุกนายพยักหน้าลูกน้องฆ่าเลย
ใช่
ครับ
ใช่ไหมครับโอ้โห
ครับ
ตรงนี้เลยเป็นที่มาอันหนึ่งว่าจากการไปถล่มมากๆพรรคเพื่อไทยก็เลยดูมีคะแนนนำถึงขนาดวันนี้ท่าน ยงยุทธวิชัยดิษฐหัวหน้าพรรคออกมาแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นเนี่ยนะครับ บอกว่า พรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทย ไม่อาจทำงานร่วมกันได้ และถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลก็คงไม่ได้ร่วมจัดตั้งกับพรรคภูมิใจไทย ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล กล้าประกาศอย่างนี้แสดงว่าเขาเชื่อว่าเป็นรัฐบาลแน่นอนแล้วใช่ไหม
แน่นอนครับแล้วก็ไม่น่าจะไปร่วมหรอกครับ
ครับ
ก็ท่านดูแล้วกัน
ครับ
กูจิ้นรณรงค์ใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์โชว์และผมถามว่าตำรวจทำไมไม่จับไอ้จิ้นวะ
ครับ
ทำไมรู้ไหมฮะมันไม่ใส่หมวกกันน็อกไอ้เวรเลยตัวทำผิดกฎหมายเลยไม่ใส่หมวกกันน็อก
นั่นน่ะสิ ครับ
นี่ถ้าผมเป็นตำรวจก็เอาอีกข้อหานะ
ครับ
หลับตาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกหลับตาขี่อีกก็ยิ่งอันตรายนะครับ
ครับ
ท่านเห็นไหมครับ